วิธีผ่านด่าน Sandman นะคะ หรือว่าด่านที่เป็น Fire Swarm นะคะ แล้วก็มี Ifrit ตัวนี้ด้วยนะคะ ว่าผ่านยังไงโดนไฟเผากันกระจุยเลย แล้วก็อีกด่านหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้า boss ใหญ่ตัวนี้นะคะ ที่ด่าน Ashbasin นั่นเองนะคะ ด่านที่ 100 หรือเปล่าเพียรไม่แน่ใจนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน จะให้ดูวิธีเรียง skill นะคะ ของแต่ละตัวว่าเรียงยังไง จริงๆ แค่สลับ skill นิดเดียวก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าผ่านได้ยังไงค่ะแล้วเราก็ต้องกำจัดศัตรูให้เร็วที่สุดเผื่อมันจะพ่นไฟรอบที่2นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันผ่านได้แล้วเรียบร้อยแล้วเจ้า boss ด่านนี้นะคะ ก็จะเป็นด่านที่เจ้าปัญหามากๆเลยเพียสกว่าจะผ่านก็หลายรอบหลายสิบรอบเหมือนกันนะคะ นี่เพียสกดออกเลยถ้าเกิดว่าตัว damage เพียสตาย นี่เลย boss ทำ skill ไม่ทันเลยเพราะว่าเพียสขัดรัวๆ ลาก่อน boss จูมิโกะช็อปร้านเติมเกม ราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยเพียสเติมเองมาหลายปีแล้วนะคะ เปิด 10 โมงเช้าถึงตี 2 search ได้เลยใน Facebook จูมิโกะช็อปหรือ Line แอดจูมิโกะนะคะ ที่สำคัญแอบกระซิบถ้าบอกว่ามาจาก piasps อาจจะได้ราคาพิเศษด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนเพียสจากช่อง piasps ค่ะ วันนี้เพียสจะมาตอบคำถามที่คนถามเยอะมากเวลาเพียสไลฟ์นะคะ นั่นก็คือวิธีผ่านด่าน Sandman นะคะ หรือว่าด่านที่เป็น Fire Swarm นะคะ แล้วก็มี Ifrit ตัวนี้ด้วยนะคะ ว่าผ่านยังไงโดนไฟเผากันกระจุยเลย แล้วก็อีกด่านหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้า boss ใหญ่ตัวนี้นะคะ ที่ด่าน Ashbasin นั่นเองนะคะ ด่านที่ 100 หรือเปล่าเพียรไม่แน่ใจนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน จะให้ดูวิธีเรียง skill นะคะ ของแต่ละตัวว่าเรียงยังไง จริงๆ แค่สลับ skill นิดเดียวก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าผ่านได้ยังไงค่ะ มาที่เจ้าตัวแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ก็คือเจ้า Sandman ของเราหรือว่าทรายที่พ่นไฟนะคะเพียรจะให้ดูว่า key นะคะอยู่ที่การจัด skill ของพระนั่นเอง นี่ตอนแรกนะคะเพียรจัด skill พระเป็นแบบนี้นะคะ ตามนี้เลยเพโนมาแซงนะคะ Blessing นะคะ แล้วก็ Demon Bane นะคะ เราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร พ่นไฟมานะคะ แค่ทีเดียว 2 ทีพระเพชรก็ตายแล้ว ตัวหลักก็ตาย ตายกันหมดเลยอย่างรวดเร็วมาก เปลี่ยนอะไรนะคะ ถึงได้ผ่านด่านนี้ ไปที่พระนะคะ ที่สำคัญเลยคือเอา Blessing ขึ้นมาอันดับแรก และเอา Demon Bane มาอันดับ 2 เพราะว่า Blessing นะคะ จะลบล้างสถานะผิดปกติทั้งหมด ก็คือมันจะเผาเราไม่ได้นั่นเอง ส่วน Demon Bane นะคะ จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทมนต์หลายครั้งต่อศัตรูตัวเดียวและขจัดเอฟเฟกต์ผลด้านบวก ถ้าทำได้ก็จะสามารถ heal เพื่อนที่อยู่ในสถานะอวยพรนะคะ ซึ่งสถานะอวยพรนั้นก็จะเกิดขึ้นจาก skill Blessing นั่นเองก็จะเป็น combo กันนะคะ เพราะฉะนั้น skill Blessing นะคะ ก็ต้องต่อด้วย skill Demon Bane เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะผ่านไหมนะคะ Blessing จะทันหรือเปล่านี่ Bless ไปแล้วนะคะ แล้วก็เขาพ่นไฟมาแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ติดสถานะไฟนะคะ จาก Sandman ตัวนี้นะแล้วเราก็ต้องกำจัดศัตรูให้เร็วที่สุดเผื่อมันจะพ่นไฟรอบที่2นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันผ่านได้แล้วเรียบร้อยแล้ว เทียบกับตอนแรกนะคะ โดนเผาเป็นจุณเลย ส่วนบอสตัวถัดไปนะคะ ก็คือ Ifrit นะคะ เพียซก็สามารถผ่านได้ด้วยเซต skill เดียวกันกับ Sandman เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าอย่างมากเท่าที่เพียซจำได้นะคะ ก็คือการสลับระหว่าง 2 skill ของเสกก็คือ Earth Spike นะคะ แล้วก็ Meteor นะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ เพียซถึงผ่านนะคะ แต่ว่าเพียซอะจำไม่แน่ใจว่าเพียซเอาอันไหนขึ้นก่อนหรือหลังนะคะ จะสลับกันอยู่แค่ 2 skill นี้ นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ กับ Sandman ที่เราผ่านมาได้นะคะ ไม่ได้ต่างอะไรกันนะคะและต่อไปนะคะก็จะเป็นบอสที่คนถามถึงมากที่สุดนั่นก็คือบอส Ashbasin นั่นเองเราไปดูกันเลยนะคะว่าเพียซจะผ่านได้ยังไงค่ะเจ้าบอสด่านนี้นะคะ ก็จะเป็นด่านที่เจ้าปัญหามากๆเลยเพียซกว่าจะผ่านก็หลายรอบหลายสิบรอบเหมือนกันนะคะ นี่เพียซกดออกเลยถ้าเกิดว่าตัว damage เพียซตาย แต่ว่าต่อให้เราเรียง skill ถูกนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะผ่านไปสักทุกครั้งนะคะ แต่ยังไงก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ ถ้าเกิดเราเรียง skill ได้ถูกต้องแล้ว ยังไงเราก็ผ่านนะคะเราลองมาดูกันว่าเพียซจะผ่านหรือเปล่า ตัว damage หลักของเพียซนะคะ ก็จะเป็นเสกอย่างที่เพียซบอกไป ถ้าเสกเพียซตายเมื่อไหร่เพียซกดออกทันทีเพราะเพียซรู้ว่าไม่มีตัวไหนที่ทำ damage ได้มากกว่าเสกแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางสายเวทนะคะ ก็จะเป็นทางสายเวทนะคะ นี่เลยบอสทำ skill ไม่ทันเลยเพราะว่าเพียซขัดรัวๆลาก่อนบอสหลังจากที่ติดมานานเหมือนกันเจ้าบอสยักษ์นี่เราก็ได้รางวัลมานะคะ เป็นธนา มีนี่ด้วยนะคะ แปลนสร้างเขาด้วยเคยมีคนถามมานะคะว่า flare ได้จากอะไรนะคะ การจบจากด่านบอสก็ได้แปลนสร้างแฟชั่นมาเหมือนกันนี่เพชรก็ได้แปลนสร้างเขามาด้วยนะคะเราก็ผ่านด่านนี้ได้กันในที่สุดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเพียซเรียง skill ยังไงนะคะ ไปดูกันเลย เป็น skill ที่เพียซเรียงไว้ใช้กับบอส Ashbasin นะคะเพียซเล่นวินะคะเป็นตัวหลักนะคะ ก็จะเรียง skill ตามนี้นะคะ skill แรกนะคะคือ Ice Wall นะคะ skill ที่ 2 จะเป็น Storm Guard skill ที่ 3 ที่ใช้นะคะ ตอนที่ผ่านมาจะเป็น Lightning Bolt นะคะ และ skill ที่ 4 ก็จะเป็น Thunder Storm นะคะ ตอนนั้น mage เพียสยังไม่เป็น Advanced จะยังไม่มี 2 skill ล่างนะคะ ส่วนตัวต่อไป Crusader นะคะเพียสจะเรียงแบบนี้ Sacrifice นะคะ skill แรก skill ที่ 2 นะคะ จะเป็น Resistance Souls นะคะ skill ที่ 3 นะคะ เป็น skill Spirit Rise ค่ะ แล้วก็ skill ที่ 4 จะเป็น Earth Shatter นะคะ ก็ 4 skill นี้จะเน้นเกราะ เน้นป้องกัน เน้น heal ทั้งนั้นล้วนๆ เพื่อไม่ให้ตัวทำ damage เพียสตายนะคะ ส่วนตัวต่อไปเป็นตัวหลักของเพียสเลยที่ทำ damage นะคะ เรียงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเล่นวิเศษก็ทำตามเพียสได้เลย Earth Spike นะคะ ตอนที่เพียสผ่านด่าน Ashbasin เนี่ย ตัวเสกเพียสเนี่ยเป็นแบบ Advanced แล้วก็เลยจะมี 2 skill หลังนี้นะคะ ใช้ Earth Spike ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะใช้ Meteor นะคะ ถัดมาก็จะใช้ Mana Remove แล้วก็ Magic Rod เรียงได้ตามนี้เลย 1 2 3 4 เป๊ะๆเลยนะคะ ต่อมา ตัวสุดท้ายที่ทำให้เพียซผ่านได้นะคะ พระนะคะเพียซเรียงแบบนี้ skill แรกนะคะกลอเรียนะคะ ซึ่งกลอเรียนะคะก็จะส่งผลทำให้ทีมเราร่ายแรงขึ้นนั่นเอง มี skill ที่แรงขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือ skill พานุมานะคะ สร้างเกราะให้กับเรา แล้วก็ skill Blessing ซึ่งอันนี้สำคัญมากเป็นลบล้างสถานะผิดปกติของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายตามด้วยแสงนั่นเองนะคะ เรียงตามนี้เลยเพียซก็ผ่านด่านมาได้อย่างก็ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่เพียซเรียงตามนี้เอาละค่ะ นี่ก็เป็น guideline นะคะ ในการผ่านด่านที่ยากและมีคนถามถึงมากที่สุด เป็น guideline สำหรับใครที่ไม่ผ่านสายเวทนะคะ ส่วนทางสายกายภาพก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเพียซไม่ได้เล่นเลยแต่แรก วันนี้เพียซไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งด้วย ใครมีอะไรก็พิมพ์สอบถามกันได้เลย เพียซจะหาข้อมูลมาตอบให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย